เกินไปมาก เป็นไปได้ยังไง แม่มึงตกใจว่าทำไมของแม่มึงตกใจ
ตกใจว่าทำไมมันเยอะ
ทำอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ
สวัส สวัสดีค่ะ
พบกับออมแอม
จนาครัวคนเดินป่า
อ๋อ
ออมแอม
วันนี้มาในรายการอ๋อมแอมพาทำอั่งเปาพากิน
เฉยเลย
อืม
วันนี้เขาก็สีมาเฮ็ด
ใช่
ผัดกะเพราเครื่องในไก่กันเด้อ
อืม
เฮาก็หัดเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะเด้อเพราะเฮาอยากกินเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เป็น
ค่ะ เด้อ
เด้ออยากกินก็ต้องทำให้เป็นเด้อ
ใช่แล้ว
ตาดา
มาเด้อท่านผู้ชมเราจะมาหั่นหัวใจไก่เด้อ
เหลือสามตอนทำไมคะ
ไหนว่าจะมาตัดใจ ไหนบอกว่าจะมาตัดใจ
จะมาตัดใจใช่ตัด
เอาเนื้อใส่ด้วยไหม
ไม่เป็นไร มันเยอะแล้ว
เนื้อไก่อ่ะ
ไม่เพราะเพราะ
ก็ทำก็กินกับลุงนายด้วย
อ๋อ งั้นก็เอาเนื้อไก่ให้ลุงนาย เพราะหนูจะกินหัวใจไก่
หรือว่าจะ
ตัดใจไก่แล้วค่ะ
หรือว่าจะใส่แค่อันนั้นก็พอ
ใส่แค่นี้
เหรอ
ใช่
ความจริงมันผัดใส่หมูสับด้วยก็ได้นะ
ทำไม
ใส่แค่เครื่องในก็พอหนูอยากกินเครื่องใน
ทำไมหัวใจไก่เหลือสามตอนคะ
รอคนมาถ่ายค่ะ
รอคนถ่ายค่ะ คนถ่ายไปเข้าห้องน้ำ
แล้วก็เป็นตับตับจะทอดก็ได้ จะนึ่งก็ได้ เอ้ย ปิ้ง ปิ้งก็ได้ แต่ว่าหนูชอบเอามาผัดที่สุกแล้ว เพราะว่ามันอร่อย และมันก็ไม่ขมใด
อืม
อืม ยังอยู่บ่เพิ่นขมใดน่ะ
ดู
ดูทุกคลิป
วันละพุ่นเรา
บ่ขมใดบ่ขมดอกเด้อ
เห็นน้อมแอม
นี่ผมอยู่นี่ตับ
เพิ่นกินอีหยังขม
เอาไหมเกิดจากแกงขี้เหล็ก
ก็บ่มักขมว่าแต่ว่าอหย่างก็
แม่ทำอะไรคะเนี่ย
แม่แบ่งหมูใส่ช่องฟิตไว้แบ่งไว้เวลาทำกินก็ได้ทำง่ายเอาออกมาเทถุงไง
อืม
อืม
ทำแบบนี้แหละ
หนูอายุสิบเจ็ดปีแล้วนะท่านผู้ชม
สิบเจ็ดได้กี่วันแล้วคะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ห้าเป็นสิบวันแล้วเลยค่ะ
ไปวันแล้ว
อย่าเว้าหลายคนถือเมื่อยแขนแล้ว <laughs> ขอพักบ้าง
ก็สำนี้ล่ะ
ครับแม่อย่าเอามือลูบมันออกร้อน
เราก็จะ
อ่า
ผัดพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ ใส่เนื้อใส่หมดเลย
ใส่หมูอ่ะ ผัดจนหมูสุก ไม่ว่าจะผัดเนื้ออะไรก็ช่างที่เป็นเนื้อสัตว์น่ะ
อ๋อ
ต้องผัดให้เนื้อสุกก่อนค่อยใส่น้ำได้ ไม่งั้นมันจะคาว ต้องผัดน้ำมันเนี่ยให้มันสุกก่อน
อ่าอืมอืม
ถ้าเป็นต้มปลาเราต้องใส่ต้ม เราต้องใส่เนื้อปลาตอนน้ำเดือดเราก็ห้ามคนมัน
อืมมันจะได้ไม่คาว
เออ อันนี้ก็เอาเนื้อไก่ใส่ได้เลย
แล้วก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ
ใช่ใส่ลงไปเลยหมดเลย แล้วก็ผัดให้สุก พอมันสุกแล้วเราค่อยใส่น้ำได้ เออ
นี่เด้อเขาก็จะใส่กะเพราลงไปหมดเลยนะคะ
ใช่ ใส่กะเพราแล้วก็ผัดสองสามทีแล้วก็ปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อย ใส่เยอะมาก
ขอบคุณ ขอบคุณ คุณลุงนะคะ ไปเก็บกะเพรามาให้
คนให้ทั่วลูก เออ
แล้วก็พอเหรอ
แม่นให้กะเพรามันหยวกให้เบิดคนให้มันทั่วคนคนคนเออ คนไปเลยไม่ต้องย่านมันเจ็บ เออ
อยากลองคนจังเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เนี่ยครับ
ว้าวอังเปาท
เรามาแย่งผลงานนะคะ
คุณรจนาบอกไม่ต้อง
แย่งซีน
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราผัดกะเพราที่เราทำนะคะ
กลัวมันเจ็บ
ผัดกะเพราที่อังสุมาลีทำทำปิดจบสุดท้ายแปลว่าเป็นคนทำว้ายเกือบเฮีย
อ้า
บ่เฮียค่ะ เป็นคนมีอัน อันเขาเอิ้นว่าอีหยังเป็นคนมี skill ในการเฮ็ด
มาตอนท้าย
เขามี step เขามี step
มาตอนท้ายได้ซีน
อ่า ทีนี้ก็รอกินข้าวเตรียมหาข้าวลง
เย้
ทำอะไรอีกแล้วคะเนี่ย
หั่นหมูไว้ทำกับข้าวเหมือนเดิม
หั่นหมูไว้ทำกับข้าว
ใช่ แล้วก็ใส่ถุงใส่ถุง
ไหนคะอัน
นี่ค่ะ
ผัด
ผัดเครื่องในไก่ที่เราทำครั้งแรก เราให้ลุงนายชิมกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องนายคนเดินป่านะ
ฮะ
อ้าวไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ อาจจะอาจจะยังนะ
มาครับทานข้าวด้วยกันไม่รู้ลงช่องไหนเนี่ย
นะคะ ลงช่องไหนคะแม่คะลงช่องไหนคะแม่
มา กินข้าว
ไหนกินให้ดูหน่อย
อืมแซ่บ
โอ้ยังยังยัง
ยัง
เอาเถอะ
เออ
ฝีมืออ๋อมแอม
โอ้ยงำ
อืม
ผักตามผักตาม
แซ่บ
ใช่ไหม
อืม
เอาน้ำมันมันถอดน้ำบ่
อืม ลายนี้ล่ะลายนี้
โอ้ยต้องไปโรยพริกซะด้วยเฮ้ย
ลายนี้มี
ข้าวใครเนี่ย
ลายนี้มีแนวกลับ
ข้าวใครเนี่ยทำไมเยอะจัง
นั่งดีๆอ่ะ
อ๋อขอโทษค่ะ
วันนี้กินกับอะไรเนี่ย
กินกับกระเทียมโทนค่ะ ไม่ได้
ซิมผัดกะเพราให้หน่อยเร็ว
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวฟ้านะคะฟ้าไหม
ไม่เปล่า นี่อะลุงนายโรยพริกเพิ่มเด้อค่ะ
เพิ่ม damage เพิ่ม damage
โอ้ แต่ละคน
อืมว้าย
ไว
ต้องใส่ให้มันน่ากินน่ากิน
อืมกระเทียมดองอยู่นะหวานหวาน
กระเทียมโทน
แม่บอกกระเทียมโทน
หวานนะ
ใช่ไหมหวานเนาะ
อืม
นี่
เอ้าแซ่บบ่
อืม ครั้งแรกถือว่า
ผ่าน
อร่อย
แล้วมันไม่อร่อยเหรอ
เอา
อ๋อ ถือว่า
อร่อย
ถือว่าอร่อย
ถือว่าอร่อยไง
โอเคค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน กินเสร็จแล้วค่ะ
เย้
อังปอก็ไปอาบน้ำแล้วนะคะเหลือแต่หนูยังไม่อา
ใช่คุณแม่ตอนนี้ก็อาบอยู่ค่ะ
บ
แล้วก็มีคุณพ่อ
น้องนายอาบก่อนกินข้าวแล้ว
มาปิดคลิปค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
กับข้าวเช้านี้เสร็จแล้วค่ะ เรียกเด็กๆกินข้าวแล้วค่ะกำลังลุกล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำกันค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันนี้นะคะ <laughs> อ๋อ ไปแกล้งมัน ดูดูมันทำท่าดูมันทำท่ามาเด้อกินข้าวอังเปาเอ้ยลูก มาออมแอมมาหาข้าวกินได้แล้วลูกมาค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ
มาครับทุกทุกๆท่าน
อันนี้ป่นปลาทูค่ะ ผัดอะไรนะ ผัด
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งปลาเค็ม
ผักบุ้ง ปลาทูหอม
น้ำพริกปลาทูรจนาทำไว้ใส่กระปุก แล้วก็แบ่งห่อให้อังเปาไปกินที่โรงเรียนด้วย อังเปาบอกว่า อยู่โรงเรียนคิดถึงแต่น้ำพริกผักสดน้ำพริกผักว่ะ ว่างั้นอยากกลับมากินน้ำพริกผัก คิดถึงกับข้าว เดี๋ยวรจนาขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ อืม
อร่อยมากไก่ทอด
อืมเดี๋ยววันนี้กินข้าวเสร็จก็จะไปหน้าวัดต่อค่ะ ใช่เอากระเป๋าตังค์แม่ไปไหนสีแดงอะ
ไม่ยุ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเจอแล้ว นี้ตังไปโรงเรียน
อุ๊ย อุ๊ยขอบคุณค่ะ
วันนี้แม่ไม่ได้ไปส่งนะ ให้นาเด่นไปส่ง วันนี้แม่จะทำคลิป
โอเคค่ะ
แม่จะไปทำคลิป โอ้ยตังค์หมดแล้วเนี่ยแม่หมดแล้วจริงๆด้วยหมดได้ไงเอ้ยมีค่าห้องด้วยนี่นา เดี๋ยวค่าห้องหาเวลาหาตังค์ก่อนนะ
โอเคค่ะ
สิ้นเดือนเดี๋ยวโอนให้อันนี้เอาค่ากินไปก่อน
โอเคค่ะ แม่ทำอะไรคะเนี่ย
ก็นี่ไง เตรียมห่อข้าวจะทำคลิปไม่ได้ไปนานแล้ว
อืม แล้วอะไรป๊อแปะป๊อแปะข้างหลัง
ทอดหมูกินกับน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกผงเนี่ย
อ่า
อู้ว้าวน่าอร่อยมาก ทอดหมูกินกับพริกผง หาข้าวกินได้แล้วลูก
โอเคค่ะเอาตังค์ไปเก็บก่อนนะคะ
หนูซักผ้าอยู่เหรอ อืม ช่างจำเป็นค่ะ ก่อนไปโรงเรียนค่ะ ตัดผมให้ก่อน ค่าช่างกี่บาทคะหนึ่ง
พันหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ เหลือค่าห้องยังไม่ได้จ่าย เดี๋ยวให้ทีหลัง เดี๋ยวหาตังค์ก่อน
อั่งเปาไปส่งของแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่โนนดินแดงนะคะ เพิ่งไปตลาดมา ตอนนี้พ่อกำลังไปส่งเรากับโรงเรียนนางกับโรงเรียนที่นางรองค่ะ แล้วฝนก็ตกด้วย ฝนหำหัวเร็ว วันนี้พ่อได้ไปส่งเพราะว่าลุงกับป้าไม่ว่างนะคะ ลุงกับป้าไปป่าก็เลยให้พ่อไปส่งเออรถเยอะแล้วก็ฝนตกเลยค่ะ
หัวฟูมากเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงนางรองแล้วนะคะ ถึงห้อง
ถึงห้องแล้วค่ะ
ใช่ ก็คลิปก็จะมีเพียงเท่านี้แหละค่ะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ